สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมอนกับน้องเงินนะคะ สำหรับลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะ เลขที่ม่อนเก็งไว้เนาะไม่ได้เข้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูรอบของวันที่ 11 นี้นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ลาวนะคะ วันนี้ม่อนก็ จะให้เป็น1กับ2นะคะเพื่อนๆ1กับ2เนาะก็จะมีเป็น 15 10 18 24 28 21 48 86และ90นะคะและ90เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะมันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามามันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนกับน้องเงินในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ